สวัสดีครับ ดอกบัวบานที่จักรพรรดิบุรีนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนจักรพรรดิบุรีรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ดอกบัวนี่บานสะพรั่งเต็มสระไปหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมีการ ถอดถอนอัญเชิญพระพรหมนะครับ พระพรหมเจ้าที่นะครับ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ไปประดิษฐานณใจกลาง จักรพรรดิบุรีแห่งนี้นะครับ สร้างแท่นพระพรหมแห่งใหม่นะครับ ก็ ให้ชมบรรยากาศสระบัวสระจักรพรรดินะครับ ที่มีดอกบัวผุดขึ้นมา บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ ทุกท่านที่มาเยี่ยมชมจักรพรรดิบุรีรีสอร์ท ช่อง จักรพรรดิ บุรี ยูทูบเบอร์นะครับ สวัสดีครับ